นี้นะฮะก็มี เขาว่าเป็นวันออกพรรษาใช่ไหมครับประเพณีของชาวอีสานทั่วไปนะครับเป็นของทางหนองคายแล้วก็ที่นี่คือบึงโขงหลงครับที่ท่านเคยเห็นแล้วก็เป็นข่าวดังทีเดียวนะครับ
ครับ
ท่านว่าวันนี้นะฮะท่านจะขึ้นมากี่โมงครับ
ครับ เอ่อตามที่ท่านได้บอกกล่าวไว้นานแล้วนะครับ และก็ท่านก็บอกกล่าวมาตลอดว่า ในเทศกาลงานวันออกพรรษาคือ สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับประเพณีของชาวอีสานก็คือสิ่งหนึ่งที่จะได้ชมปรากฏการณ์ตรงนั้นก็คือในเรื่องของบั้งไฟพญานาค นะครับในส่วนของบึงโขงหลงเองเนี่ยที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยเกิด ยังไม่เคยเกิดขึ้นนะครับทีนี้ปีนี้ก็คงจะเป็นปีแรกนะครับที่จะมีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติตรงนี้นะครับคือบั้งไฟพญานาค แต่ก่อนที่แต่ก่อนที่จะถึงเวลาตรงนั้นเนี่ย ท่านบอกว่าในช่วงตั้งแต่สี่โมงเย็นเนี่ยท่านก็จะ มาแสดงอภินิหารให้คนได้ชมบารมีท่านนะครับท่านบอกท่านจะมาไหว้นะ นะครับซึ่งปรากฏการณ์ตรงนี้เกิดขึ้น หลายครั้งมากนะครับ ถ้าจะคิดรวมครั้งที่เป็นข่าวด้วยแล้วก็ไม่เป็นข่าวตามสื่อต่างๆเนี่ยผมว่าก็น่าจะร่วมยี่สิบครั้งแล้วมั้งครับ
ทางที่
ครับเพราะว่าคน คนที่อาศัยอยู่ตั้งแถบทางด้านนี้ก็จะเห็นกันบ่อย นะครับเห็นกันบ่อย
แต่ตอนนี้ประชาชนค่อนข้างที่จะหนาตาทีเดียวนะครับ
ครับ ก็ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยครับเพราะว่าในส่วนของผมเนี่ยผมก็ต้องไปดูแลในเรื่องของสถานที่จอดรถเรื่องของการจราจรตลอดจนเรื่องการรักษาความปลอดภัย นะครับอาจจะไม่ค่อยได้อยู่ใน บริเวณงานเท่าไหร่นะครับ
ประมาณได้ไหมว่าจะขึ้นประมาณ หน้าน้ำเนี่ยประมาณไหนฮะกลาง
เอ่อทุกครั้งนะครับเวลาที่ขึ้นนะครับก็คือแนวจากทางด้านแนวสันเขื่อนนะครับเป็นทิศใต้ นะครับโดยท่านจะว่ายขึ้นไปทางด้านทิศเหนือ นะครับก็คือจะขวางกับบริเวณแนวบึงนี้ นะครับ จะจะว่ายขวางขึ้นไปแนวแนวแนวบึงนะครับก็แนวประมาณนี้แหละ ครับแนวประมาณตรงนี้แล้วก็ปรากฏการณ์ตรงนี้ก่อนที่ท่านจะมาปรากฏตัวหรือว่ามาแสดงอภินิหารเนี่ย แดดนี่ก็จะ ไม่มี นะครับแล้วก็คลื่นลมก็จะไม่มีทุกอย่างก็จะสงบเงียบ นะครับถ้างั้นข้อกังขาเกี่ยวกับเรื่องคลื่นน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็ก็คงไม่มี
อ่า
นะครับ
ครับท่านผู้ชมนะครับก็ที่บอกว่าอย่างสะพานมิตรภาพนะฮะไทยลาวจะไปโดนซัดกับเสาตะหม้อนะฮะที่เราเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับแล้วตรงนี้นะฮะที่มองเห็นภาพคือเป็นน้ำนิ่งๆนะฮะน้ำจะเรียบๆก็เป็นคลื่นธรรมดาปกติทั่วไปนะครับตามที่บอกอยู่นะฮะถ้ามีอะไรที่แปลกปลอมหรือขึ้นมาจากน้ำเนี่ยนะท่านจะพิสูจน์ได้ง่ายทีเดียวนะครับท่านครับ
ครับ
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ ทดสอบสายตาคนทั่วไปเนี่ยนะฮะ
ดูง่าย
ดูง่ายครับ
ครับเขาเรียกว่าดูด้วยตาเนื้อก็จะดูได้
ฮะ
นะครับจะแทบจะไม่มีข้อกังขาอะไร นะครับ
ครับ